สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับมงกุฎค่ะ เป็นมงกุฎสีเขียวอันนี้เลยนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใส่นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแจกด้วยกันทั้งหมด 2,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วทั้งหมด 130 คนนะคะ โดยสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็นแบบนี้เลย มีชื่อว่า King of the Hill ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ย map นี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปถึงด้านบนค่ะ เขาจะมีเป็นกล่องสีแดงๆนะคะ ทุกคนมันจะเป็น area เนี่ยที่เขานะคะให้เราเนี่ยเดินขึ้นไปนะคะแล้วเขาจะจับเวลาเราค่ะ เรานะคะจะต้องอยู่ด้านบนสุดตรงนู้นเนี่ยที่มันเป็นกล่องสีแดงๆนะคะ ให้ครบทั้งหมด 25 นาทีนั่นเองค่ะ มันจะมีขึ้นนะคะที่แถบด้านขวาอยู่นะว่าเราเนี่ยขึ้นไปแล้วนะคะ อยู่แล้วเป็นเวลากี่นาทีค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เงื่อนไขที่2เนี่ยเขาบอกให้เรานะคะฆ่าผู้อื่นเนี่ยฆ่าผู้เล่นอื่นนะคะให้ครบทั้งหมด 100 ครั้งนะคะ นี่นะคะทุกคนพอเราเนี่ยขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นกล่องสีแดงนะคะ เมื่อเราเนี่ยเข้ามาถึงนะคะ เขาก็จะมีเป็นมีดให้เราด้วยนะ โดยเราเนี่ยจะต้องฆ่าผู้อื่นนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 100 ครั้งนั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ อยู่ให้ได้นานๆนะคะ ให้ครบทั้งหมด 25 นาทีนะ แล้วก็เอามีดเนี่ยไปฆ่าผู้อื่นนะคะ ให้ครบทั้งหมด 100 ครั้งค่ะ ถ้าเกิดเราทำได้นะคะเราเป็น 2,000 คนได้เนี่ยก็สามารถรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันหน้าค่ะบ๊ายค่ะ